พิชิตแย้มยิ่งลักษณ์กลับไทยโมเดลคล้ายทักษิณลั่นไม่มีสองมาตรฐานเมื่อถึงเวลามีกระบวนการอยู่แล้วพิชิตยิ้มสื่อแซวเตรียมยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือยังชี้ยิ่งลักษณ์กลับบ้านโมเดลเดียวทักษิณยันไม่มีสองมาตรฐานเป็นไปตามกฎหมายระบุเมื่อถึงเวลาแล้วมีกระบวนการอยู่แล้วนายพิชิตชื่นบานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีที่มีชื่อจะมานั่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีว่าได้เตรียมยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือยังว่ายังไม่ทราบตนทำงานอย่างเดียว และยังไม่มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้คุยแต่เรื่องงานโดยผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหากรอบนี้ได้เป็นรัฐมนตรีได้มีการเตรียมเอกสารประวัติเรียบร้อยพร้อมแล้วใช่หรือไม่ว่านายพิชิตบอกว่านายกรัฐมนตรียังไม่ได้คุยอะไรไปพูดอะไรก่อนไม่ได้พร้อมระบุว่าไม่มีอะไรครับตนก็ทำงานตามปกติยังไม่ได้มีการเตรียมยื่นบัญชีทรัพย์สินทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วเมื่อถามถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงแนวทางการกลัดบอประเทศไทยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและน้องสาวในฐานะคนใกล้ชิดจะต้องเข้าไปดูในเรื่องข้อกฎหมายว่าเมื่อถึงเวลาแล้วมันมีกระบวนการซึ่งกระบวนการเป็นไปตามกฎหมายถือว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนะเมื่อถามว่ากระบวนการจะคล้ายกับนายทักษิณหรือไม่เพราะได้ระบุว่าของตนนั้นถูกยัดคดี แต่ของนางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมีเพียงแค่คดีเดียวนายพิชิตระบุว่าตนว่าโมเดลก็คล้ายๆกันเมื่อถามว่าจะเป็นช่วงตุลาคมหรือช่วงปลายปีนี้นายพิชิตระบุว่ายังไม่ทราบจริงๆเรื่องเวลายังไม่ทราบได้แต่ดูเรื่องคดีให้นางสาวยิ่งลักษณ์ถึงเวลามันมีกระบวนการที่ต้องทำกฎหมายเขียนไว้แล้วว่าต้องทำอย่างไรไม่มีอะไรสลับซับซ้อนทั้งนี้ยืนยันว่ากรณีนี้ไม่มีสองมาตรฐานรวมถึงที่ผ่านมาก็ไม่มีสองมาตรฐานคือมันเป็นเรื่องการบังคับโทษการบริหารโทษ ไม่มีอะไรสองมาตรฐานตนถึงบอกว่าพอเราไม่เข้าใจหรือบางทีมองไปแบบคนรักคนชอบแต่ที่ผ่านมาเรายึดหลักการบังคับโทษบริหารโทษกระบวนการยุติธรรมสิ้นสุดนับแต่ศาลออกใบแดงแจ้งโทษแล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นรูปแบบอะไรก็คล้ายๆกันแต่เมื่อถึงเวลาแล้วเมื่อท่านตัดสินใจอย่างไรก็อยู่ที่ท่านกระบวนการไม่มีอะไรซับซ้อนเมื่อถามว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้กล่าวอะไรหรือไม่ถึงการกลับบ้านนายพิชิตระบุว่ายังไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้คุยกันนานแล้วตั้งแต่รายงานคดีเมื่อตอนยกฟ้อง